จะพาไปดูนะครับวิธีการแยก ตัวทองแดงออกจากตัวคอยล์ร้อนนะครับของแอร์นะครับปกติแล้วคอยล์ร้อนของแอร์นะมันจะมี ทั้งแบบอลูมิเนียมแล้วก็แบบ ทองแดงนะครับท่อท่อรุ่นใหม่ๆนะครับสังเกตตรงคอยล์ร้อนดีๆนะครับมันจะเป็นทองแดงแกนทองแดงหรือรุ่นใหม่ๆจะเป็นแกนอลูมิเนียมนะครับต้องสังเกตดีๆนะครับไม่ไม่ว่าเราจะได้ทองแดงเสมอไปนะครับแผงหนึ่งก็จะได้ทองแดงเยอะอยู่นะครับวิธีการเอาออกนะครับใช้วิธีการก็คือใช้มีดนะครับใช้มีดเรากรีดออกนะครับใช้มีดคมๆนี่แหละกรีดนะครับแต่ว่าวิธีนี้จะใช้แรงเยอะนะครับใช้ข้อมือในการกดแล้วก็กรีดนะครับ วิธีนี้แล้วก็มีดก็ต้องคมด้วยนะครับ กรีดตรงให้มันตรงกับตรงแนวท่อพอดีนะครับให้มันตรงกับแนวท่อตามตามที่เห็นนะครับ เราก็จะกรีด พอพอกรีดไปถึงไปถึงท่อนะครับเราก็จะใช้วิธีการ หักลงมานะครับ สังเกตตรงตรงไหนที่มันยังไม่ขาดเราก็ต้องกรีดให้ขาดนะครับ แล้วก็เราก็เคาะค่อยๆไล่เคาะลงมานะครับมันก็จะ มันก็จะแยกออกเห็นไหมครับมันก็จะเห็นท่อทองแดง ก็จะทุบทุบทุบไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าใช้ค้อนมันจะเร็วนะครับอันนี้คือ ลืมหยิบค้อนมาด้วยนะครับลืมลืมหยิบ รอยที่ตรงนั้นก็คือไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับผมทำไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับนึกได้ก็เลยเออมาทำคลิป ไว้ดีกว่านะครับเพื่อเป็นประโยชน์เผื่อเป็นประโยชน์นะครับเผื่อกับคนที่ มีคอยล์ร้อนนะครับแต่ว่ามันรั่วมัน ท่อตัวนี้มันเป็นท่อทองแดงบางๆนะครับถ้ามันเก่ามาแล้วนะครับมันเก่ามันผุมาแล้วมันเชื่อมมันก็ไม่อยู่นะครับมันก็จะไปรั่วจุดอื่นนะครับเป็นท่อทองแดงบางๆนะครับนี่วิธีการเราเราใช้การกดแล้วก็กรีดนะครับ กดแล้วก็กรีดใช้แรงเยอะอยู่นะครับใช้แรงเยอะพอสมควร กรีดทีละแถวหรือว่ากรีดเรียงไว้เลยก็ได้นะครับผมใช้วิธีการกรีดเรียงไว้เลยนะครับ เพราะว่าเวลาทุบก็ใช้เวลาอยู่นะครับแต่ก็ไม่นานนะครับก็แป๊บเดียวนะครับใช้เวลาแผงหนึ่งก็ประมาณเต็มที่ก็เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งก็เสร็จแล้วนะครับประมาณชั่วโมงหนึ่งถือว่าเร็วแล้วนะครับ แต่ถ้าคนไม่เคยทำก็น่าจะนานอยู่นะครับก็หาวิธีนะครับดีกว่าเราเอาแบบเนี้ยไปไป ไปแบบเป็นชั่งกิโลเลยนะครับผมเคยไปชั่งกิโลชุดทั้งคอยล์ร้อนคอยล์เย็นนะครับเขาให้แค่ห้าร้อยเองนะครับ ตัวหนึ่งนะทั้งคอยล์ร้อนคอยล์เย็นพอพอเรามาแยกแบบนี้ปุ๊บนะครับก็แผงเฉพาะตัวแผง แผงคอยล์ร้อนนะครับก็จะได้อยู่เกือบ เกือบสองโลนะครับ สองสามโลนะครับ ถ้าเป็นทองแดงแบบ หนาๆหน่อยก็จะได้เยอะนะครับ ก็คือก็คือที่เราเห็นนี่ก็คือน่าจะเกือบสองกิโลนะครับสองกิโลก็ ก็เฉพาะค่าทองแดงก็ได้เยอะแล้วแต่เราก็จะมาเสียเวลากรีดนะครับอันไหนไม่ขาดแล้วก็กรีดซ้ำนะครับสังเกตผมจะกรีดซ้ำ ทีนี้มันตัวนี้มันไม่ขาด ค้อนมันมันไม่มีแรงคีมไม่มีแรงผมเลยไปหยิบค้อนมาสังเกตดูเวลาเราเราใช้ค้อนค้อนก็ไม่ไม่ใช่ค้อนใหญ่นะครับเป็นค้อนเล็กๆนะครับค้อนที่เอาไว้ตีกิ๊บนะครับตีกิ๊บสายไฟนั่นแหละนี่ ค่อยๆเคาะเคาะเคาะไม่ได้ออกแรงไม่ได้ออกแรงเยอะนะครับเพราะว่าตีให้มันให้มันอ่าเขาเรียกว่าให้มัน เสียรูปนั่นแหละให้ให้ให้มันค่อยๆเคาะเคาะออกไปนะครับอ่าดู ดูเต็มที่เลยแล้วกันเมื่อกี้มือเดียวนะครับ ก็ไล่เคาะเคาะไปเรื่อยๆครับ พอพอท่อหนึ่งออกปุ๊บ มันก็ไล่ไปท่อสองท่อสามนะค่อยๆไล่เรียงไปนะครับ นี่เห็นไหมมันจะออกง่ายแล้วทีนี้แต่แต่มันจะมีวิธีที่ง่ายกว่านี้อยู่นะครับแต่ว่า ผมลองทำแล้วมันไม่ง่ายอย่างที่เขาทำนะครับผมก็เลยใช้วิธีนี้มันก็ มันก็โอเคนะครับสำหรับผม จุดนี้ใครจะกรีดก็ได้นะครับหรือว่าจะใช้ลูกหมูหินเจียก็ได้นะครับ จุดนี้มันเป็นจุดโค้งนะครับจุดที่โค้ง ท่อคอยเย็นเอ้ยคอยร้อนนะครับตัวนี้มันมันรั่วหลายจุดนะครับแต่ท่อคอยเย็นผมยังไม่เคยทำนะครับ คอยเย็นยังไม่เคยทำเคยเคยทำแต่ตัวคอยร้อนครับ ไอตัวอลูมิเนียมที่ที่เป็นที่เราเอาออกนะครับก็ไม่ไม่แน่ใจว่าเขาจะรับไหมนะครับ เดี๋ยวยังไม่เคยเอาไปลองนะครับเคยเอาแต่ทองแดงไป แต่คิดว่าเขาน่าจะรับอยู่นะครับคิดว่าน่าจะรับอยู่เหมือนกัน เพราะว่ามันก็เป็นอลูมิเนียมบางๆนะครับ ท่อหนึ่งใช้เวลานะครับอันนี้คือไม่ได้ตัดต่อนะครับ ก็คือให้ดูเลยนะครับท่อหนึ่งจะใช้เวลาประมาณประมาณนี้นะครับ เคาะเคาะเคาะออก ถ้าใครมีไอเดียหรือว่าวิธีที่ที่เร็วกว่านี้นะครับก็คอมเมนต์มาพูดคุยได้นะครับมาบอกกันได้นะครับจะได้แชร์วิธีให้อ่า คนที่เขา กำลังคิดจะทำอยู่นะครับเป็นไอเดียนะครับเป็นไอเดีย แชร์กันนะครับสำหรับวิธีของผมก็จะไล่ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ อ่ะโอเคนะครับสำหรับ ใครที่ กำลังคิดจะทำนะครับ ก็ลองลงมือนะครับ มีมีดอันนึงนะครับ มีค้อนนะครับ แล้วก็มีหินเจียลูกหมูเอาไว้ อ่าย้ำหรือว่าเอาไว้ทุ่นแรงนั่นแหละนะครับ ผมจะเอาไว้ทุ่นแรงผมขี้เกียจกรีดนะครับ เพราะว่ามันใช้แรงเยอะนะครับ โอเคนะครับ อ่ะสำหรับ วิธีการนะครับ คลิปนี้ก็ขอเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ